ฮัลโหลสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ F เอฟ ซี เชฟหนวดชวนชิม หลังจากที่เราทานข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้เรามา นี่ครับโรงทานครับ
สุดยอดครับ
ทุกวันพระ โอ้โห ดูครับนี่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 มาแล้วครับหนึ่งรายแรกนะครับนี่
สุดยอดครับ
ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ มีอะไรนะแจ่วปลาแจ่วปลาทูทอด
ข้าว
อ่า น้ำอ้อยข้าวเหนียว นี่มะอึครับมะอึนี่นี่
ขอบคุณหลาย ๆ ทั้งช่างภาพทั้งเจ้าภาพสู้คน
โอ้นี่ ครับผมครับผมโอ้
ยิ่งใหญ่เจริญไปมื้อ้นาเด้อครับเด้อร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ ครับผมขอบอกขออย่างไรดอกครับวันที่สิบหกนี่แล้วครับ
เอา
ดูครับนี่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 
มันออกที่สิบเจ็ดเด้อ
นี่
มาอ้อยมา
ดูครับนี่นะโรงทานครับ เริ่มแจกแล้วนะครับ
เอ็ม น่ะยาย
อืม
ไอ้ แป๊บซี่เนี่ย ไอเอ็มลูกค้าโบกได้
ครับผม บอกได้เลยนะครับ โอ
เออ้
ดูครับดูดูดู
โบกได้
นี่ครับมันหน้าวัดน้อยครับ
เอ็มเอ็มนี่ให้ให้พี่แป๊บซี่ให้หน่อย
คือ พี่เป๊ปซี่ไปถึง
ฝากเอาของให้หน่อย
มาเลยครับพี่คุณพี่
เออ
เร็วเร็วเร็ว
ไปลงทาน
ลงทานครับลงทาน แจกทุกคนครับเราไม่เลือกครับ คนรวยคนจนได้หมดอ่า นี่
ครับข้าว
ครับ
ปลาทู
ทุกวันพระครับ
ปลาทู
มาได้
พริกมีข้าวเหนียวมีลวกผัก
อ้อย น้ำพริกข้าวเหนียว
อืม
เออ
มีทั้งข้าวมีทั้งหวาน
ไอเอ็มเรียกลูกค้าเอ็มเรียกเรียกเขามารับทาน
นี่ครับ มีโรตีด้วย โรตี โอ้โรตีมีขาย โอ้ย ว่าจะลาบปากแล้ว ไอ้หนูจ้าดู ได้แล้วมานี่มานี่ มาเร็วๆ
ลงทาน
มามาได้แล้วครับ เราได้เหยื่อแล้วครับ โอ้ไม่ใช่ เราได้ลูกค้าแล้วครับเดี๋ยวจะไปเรียกลูกค้า มามาเร็วๆดิ แจกฟรีแจกฟรี อันนี้เอาเอามาแลกเด้อในตะกร้าเนี่ยเอามาแลกแลกกัน
แจกฟรีมากินฟรี
แลกกันครับอันนี้ ไปเร็วๆขึ้นไปเอาแจกฟรีไปเอา ถุงเดียวกินทำกันสองคนพ่อบ่ พ่ออยู่เนาะเออเอาใส่ตะกร้าไป ใส่ตะกร้าไปเออเออน่ะดูดูขอบคุณเจ้าของร้าน เออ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 อวยพรได้ไหมขอให้ถูกเลขวันที่สิบหกเลยนี่อืม
อันน่ะเอ็มเอ็ม
เออเอาพี่แจกฟรีครับแจกฟรีมาเร็ว
กินฟรี
ลงทานค่ะ
ๆเออมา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 
ลงทานลงทาน
ทุกวันพระเด้อมาเด้อเออ อันนั้นโบกกันตะระว่างในรถตามกันเรามาช่วยเสียได้ป่ะนี่ฮะ อืม
เอาฝาก
เออท่านั้นก็ไปก่อนไปครับไปพี่ไปก่อนไปก่อนรถเป็นไรไปก่อนจ่ายจะรถมาเด้อครับแจกของเด้อครับต้องว่างมาเด้อโอ้ยเดี๋ยวว่างเด้อรถลังเด้อเดี๋ยวหาเดี๋ยวหัน เกือบแล้วป่ะนี่เจ้าจะรถมาท่านอยู่ดอก
<laughs>
มาตื่นเจ้าล่ะ
เออ
มันยังนอดดิ
มาครับมา
<laughs>
โน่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 เออ
ขอบคุณค่ะ
เออเอาเอ้ยเอาโอ้ย
<laughs>
แจกได้
ไม่ให้เอามีดแทงเลยได้รุ่นนี้ฮะเออ ครับผมโอ้ไม่ท่านไม่ท่าน ไม่ท่านอ่ะพี่พี่ พี่แจกของแจกของ
โรงทานค่ะ
เฮ้ยจะเมาก็ได้จะเมาก็ได้มือจะเมาก็ได้
เอ็ม เฮ้ย
โอ้
เอ็ม
เออไหนเนาะมา
รถเดี๋ยว
เออดูก่อนไม่ไม่ไม่ถ้าอย่างนี้ต้องปล่อยเข้าไป
ปล่อยไป
ต้องเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ ส่องไปด้วยส่องไปข้างหน้าด้วยส่องไปข้างหน้า Hello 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 Come on baby Come on baby แจกของฟรีของฟรีของฟรี
ของฟรีของฟรี
ของฟรี มาแม่ อ่ายังว่าคนยังบ่มาของฟรี โอ้
น่ะเอ็มเอ็มรถนี้เขาจะรับเลยนะ
รับเหรอ
เออ
โอ้ยเขารีบไปงานรีบไปงานดูกันเลย
โอ้ลูกพี่เขาไม่จอดให้นี่เนาะ
ถ้าลักษณะนี้บ่นั่น
เออ
อ้าว
กินฟรีกินฟรี
โอ้ยอันนี้กินข้าวน้ำกันอันนี้
กินฟรี
เอาอยู่ของฟรีฮะ
เอา
มาแล้วแม่
หอมน้ำมา
อ๋อระวังเด้อ
แล้วรถของฟรีนะ
มาเด้อของฟรีเด้อเป็นแจก
ของฟรีของฟรี
เอา
กินฟรีครับกินฟรี
โรงทานค่ะ
โอ้ยต้องอันนั้นเด้อเขียนป้ายอันเหมือนอันที่เขาอันนั้น อันที่ว่าต่อยมวยน่ะเดินถือผ้าไป
ขอให้ร่ำให้รวย
เออเช็ดหน้ากล้อง
ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
เรือนี่คือเรือคือคนเอาไม่หมดนะ
ไม่มีไม่หมดไม่พอ
หมดแล้วถ้าเจ้าโฆษณามันก็เหลือแล้วเพราะว่าแสดงว่าแจกไม่หมดถ้าเหลือนะ
มาโน่นเอ็มมาข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังอ๋อจอดอยู่แล้ว
โรงทานโรงทาน มามามาเอา
เอาของฟรีของฟรี เอาของฟรีเอาจากเมื่อ ลงมาลงมา เอาไปลงลงก็ได้เสร็จเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป ข้างหลังเอาเอาเอา ไปไปไป โอ้ ไปครับไปครับ ไปไปไปข้างหลังแซงไป โอ้ ตากล้องครับนี่ มีโรตีด้วยนะครับ ดูดูดูใครชอบของใหญ่นี่เลย ดูดูโอ้โห มีท็อปปิ้งด้วยครับนี่ท็อปปิ้ง รู้สึกว่ามันจะหมดแล้วนะนี่ ท็อปปิ้งรสช็อกโกแลตรสนมเนี่ย
นมก็ใช้นมนี่
อ๋อนี่ไงนมใช้นมนี่ ดูนมตามมะลิด้วยนะ
มะลิแท้
นี่โฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับแบบนี้นี่ อ๋อของฟรีครับของฟรี
ฮะจะตื่นเมื่อไหร่
ของฟรี
ตกใจนะ
โอ้ยเนาะตายตายไม่ทันเลย เรามาดูโรตีกันต่อครับมานี่มานี่ มาครับโรตีแจกฟรี แจกฟรี
ไปไปไปขายลูกค้าดู
มันยังไม่มีคนมา
โอ้โหเขาแล้ว
หมอจะกินอันนี้เห็นนะ ครับอันนี้ห้าบาทนะครับห้าบาทส่วนอันนี้เจ็ดบาทครับเพราะว่ามันใหญ่กว่า
ห้าบาทเท่ากัน
อ๋อห้าบาทเท่ากันโอ้ตาดีได้ตาร้ายเสีย
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อให้พยายามจับจับดูก่อนนะครับอันไหนได้เยอะกว่ากัน
ม้วนเข้าไปแล้วเท่ากัน
แต่แนะนำครับเชฟแนะนำให้ถือตาชั่งด้วยครับตาชั่งวัดเอา นี่ครับบรรยากาศหน้าวัดน้อยบ้านดงมะไฟครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห นี่ มาแล้วครับ ตำรวจครับตำรวจมาด้วยครับตำรวจ ยัดสี่ครับยัดสี่ มาแล้วครับเรามากันเรื่อยๆแล้ว
คนเจ้าเนี่ยครับบ้านอะไรต้นไม้
มาตากล้องตากล้องตากล้องนี่หน่อยโอ้ยนี่นี่ดูดู
มันก็
ถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อยนี่เนี่ยมารับโรงทานครับมาจากไหนครับนี่
นี่รับลงทานครับ
มาจากไหนครับ
มาจากหมู่สิบสอง
มาจากหมู่สิบสองมีชื่อหมู่ไหมครับ ชื่อหมู่
หมู่สิบสองบ้านดงไฟ
หมู่สองบ้านดงไฟ
ค่ะ
นี่นะครับใครอยู่ที่ไหนก็มารับได้ครับ
จ้า
มาเอาแจกฟรี มาไม่รู้มาเอามาเอาเร็วๆแจกฟรีนี่อัน โรงทานเขาทำโรงทานแจกฟรีมาเที่ยว แจกฟรีเหรอคะ เอาของยายอยู่ใกล้ๆ เอา
ไงเอาบ่
ฟรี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 
แจก เอาบ่
ลองทานเร็ว
เอาบ่มามาหยิบมาหยิบมาเลยแจกมาเลย เออไม่ต้องลงรถคุณยาก เออเอาไปครับไป วันพระเด้อทุกวันพระธรรมะฮะ หยิบเลยครับหยิบเลย อืม วันนี้มีน้ำพริกปลาทูทอด
ขอบคุณค่ะ
อืม
ป้าเมื่อมี คุณนะคะ
อ่า
ครับ
ร่ำร่ำรวย ค่ะ
ครับ มาเด้อฟรีดิฟรีฟรี
ดูรถข้างหลังด้วยดูรถข้างหลังตามมา
ครับ
ต้องโบกคันที่แบบมาเดียวพยายามที่โบกเขาจอดรถยนต์ข้าง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หลังเห็นรถโอ้ ตามมาอีกสองครับ โอ้ย
มาแม่เอวา
ลง
สอง
มาเอาลูกมา
แมสล่ะคือไม่เอามาแมสนะ
ฟัน
น้อยนี่นะให้ใส่มาด้วยแมสนะ
ขอบคุณค่ะนะแม่
มาเอวา
ไอ้สัน อย่าบอกได้จะเข้าไปอยู่ห่านี่
ฮะ
จะเข้าไปขายหน้าตลาดนะบอก
จ้า
ฟรีแจกฟรี ลูกกูบอกใส่แมสสัน ลงไฟมันมีข่าวได้เพราะนั้นใส่ไว้ มีข่าวได้นี่แถวแถววัดน้อยนี่แล้ว
แม่แม่แถวนี้อยู่บ้า
บ้าบ้าบ้าบ่แม่นเดี๋ยวผมไม่ได้อยู่นี่เลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
บอกเด้อแถวตลาดน่ะใครอยากได้ให้เขามาเลย
จ้าจ้า
เหลือหลายอยู่ เออถ้าไม่อยากเสียเวลามาเอาเลย
เสียเวลามาใหม่
ไหน
ๆ
มาเลยครับมาเลย
มาเลยไปนู่นไปนู่นถ่ายแล้ว
มามามา
มาอ้าวสัมภาษณ์เลย
หายาก
รับกี่ชุดรับกี่ชุด
เอา
จ้า
ครับผม
เจ้าภาพ
โอ้ยนี่นะ
ในวันปีใหม่แล้ว โชคให้หมานสมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูกเด้อ ผู้สาวได้นี่ผู้สาวได้เนาะ
เออ ผู้สาวหยังผู้สาวหยังมีต่อได้เนี่ย
สาวเฒ่า
เด้อเด้อ
ไปโบกมาให้ซื้อได้ติ๋มนั่น โบกมาโบกซื้อติ๋มมันก็ต้องซื้อเลย
ไม่เป็นไรรู้กันรู้กัน
เจ้าเอาอยู่บ่
โอ้
เจ้าเอาอยู่
รู้กันรู้กัน
เอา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 
เออเอาเอา
เอา ขอบคุณครับ
ไอติมมาแลก
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
บ่ได้น้อยไอติ๋มไม่ลงท่าไอติ๋มนะ
ได้แล้วครับ
บอกเด้อบ่ได้เฮ็ดนะ
ไอติมเจ้าเดี๋ยวโบเอ็นลงท่าจะเทือเนาะ
บอกเด้อผมที่มาคนแรก
โอ้ยหนอ
โอ้ยเนาะ
ได้ละอาหารแรงขอบคุณครับ
เออต้องรับดอก
อาหารแรงบอก
มีของหวานพ่อมีโอ้ยอันนี้เนี่ยแป้งแถวทุกตัวเลยเนี่ย
โอ้แนวแปลงแขว
เนี่ยแป้งแถว
พอดีละขายไอติมเบิดเขาก็มีให้กินแล้วจังเมื่อ
เรียกไปมาถามมันเนาะ
จากไม่เห็น
เจ้าเข้าลงเจ้าเข้า
สองแล้ว
เจ้าเข้าลง เจ้าเจ้ามาสิบ่ทัน ลุงเจ้าเข้าเจ้าเข้า เจ้าเข้าลงเฮ้ยลุงหรือป้า ลุงหรือป้าป้าป้าเอาแจกของก่อนเอาของก่อน
ของแจกฟรี
เออเจ้าเข้าเดี๋ยว
ลงทานครับลงทาน
โอ้โหระบบเบรกออโต้ครับไอเบรก manual
เออเบรกเราไปจะอยู่เด้อ
เบรก manual เบอร์ตะไคร้นึงว่าอันลุงมาห้อเราเป็นป้า
ขอบคุณค่ะ
อยู่แจไหนครับนี่ อยู่แจไหน
คนบกและอยู่
บ้านโพนบก
เอออยู่บ้านโพนบก
ระวังรถด้วยครับผู้สาวเอาบ่แจกฟรี
พอทำได้
แจกฟรี
สาวอย่าบอกว่าของฟรี
ให้คนละคนมาเออ
เดี๋ยวว่าได้เดี๋ยวจะให้ร้าน
สาวบอกว่าของฟรีผู้สาวมาของเสียเงิน
เสียเงิน
เสียเงินได้จะไปเดินอันนั้นน่ะ
โอ้ยโควิดมันจะเชื่อเนาะ
อ้าวค่ะคนละชุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแต่เฮือนชกก่อน
มาจะเฮิรนโซ
เอาคือกัน
อย่าไปย่านโควิดนะเป็นแล้วก็เศร้า
เราแบบนั้นไม่มาเอาเอง
เป็นแล้วก็เศร้า
โรคที่ที่โคตรนะเป็นแล้วก็เศร้าจะเผลอ โอ้โหมาแล้วเป็นคันรถเลย อ๋อมาซื้อโรตีป่ะครับ มาซื้อโรตีป่ะครับ โอ้
มีอะไรค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาละครับภารกิจที่ร้านครัวคุณยุพิน ก็ถึงเวลาที่ต้องอำลากันแล้วนะครับแต่ยังเหลืออยู่นะครับถ้าใครสนใจ นี่โรงทานทุกวันพระมาครับ เมนูไม่ซ้ำกันหรอกแต่ละวัน ไม่ซ้ำครับอาจจะมีวนมาบ้างแต่ว่า นี่นะครับ เดี๋ยวเชฟหนวดจะขอไป หนึ่งถุงนะครับ คืออยากลองชิมฝีมือครับ เอาละครับหมดภารกิจของร้านนี้ เราต้องบายบายครับเจ้าของร้านสวัสดีครับ ยังไงวันหลังเชฟหนวดจะมาอุดหนุนใหม่ครับขอให้อันสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันที่สิบหกครับขอได้ทุกคนอืมเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ